เอานมัสการครับอาจารย์
เจริญพร
มาพอกันคำ
เนาะมากกำย่ำได้ก็ได้
ถ่าย FC มาคำย่ำเวียนได้ไปถ่ายคลิปทั้งอื่นแล้วอาจารย์เนี่ย
ไม่ไกลกัน ไม่ไกลกันคือว่าน่ะ
เขียนไหนบัดนี้มาบัดนี้คือสีหน้ายิ้มมุยๆได้กุฏิแล้วก็ยังส่งสีหน้าสีตาสดชื่นดีแท้
กุฏิกะใกล้สิแล้วแล้ว
เมื่อไหร่ละเพื่อนสีได้เลิกขึ้นอยู่อาจารย์
เจ็บแล้วหรอวะมันมื้อไหนบ่ เพิ่นว่าต้องถวายตะวันว่าท่าน
โอ้ต้องถวายจังก่อน เอ้าถวายนี่เฮ็ดจังได FC ผู้มีจิตศรัทธาเพิ่นมาซอยเฮ็ดซอยสร้างเฮาสิเฮ็ดจังไดเฮาค่อยสิถวายได้บัด เฮ้อให้ผมเป็นตัวแทนถวาย
ญาติโยมมาเนี่ย แม่หลอก จำวัดจำมาวันน่ะ
ต้องมาถวายก่อน
แล้วก็ YouTube มาเนี่ยแต่แล้ว
โอ้นั่นคือเมื่อใดล่ะเด้อบัดนี้
มาถ่ายทำให้เพิ่นเบิ่งแต่ว่าเพิ่นพร้อมมื้อไหนเพิ่นก็สิเว้าสู่ฟัง
โอ้เนาะคันเพิ่นว่าเมื่อใด
ได้ยินเพิ่นว่าซั่นเด้
เพิ่นก็สิเว้าสู่ฟังเนาะ โอ
ต่อ้ให้อาจารย์ทุกคนว่าซั่นค่อยขึ้นมาอยู่ซั่นเพิ่นว่าเด้อ
ครับผม ครับผม ก็สิได้ถวายตัวกันสร้างเพิ่นเฮ็ดแล้วเนาะอาจารย์เนาะ สร้างเพิ่นเฮ็ดแล้วบัดใดเฮาก็ค่อยถวายเอาก็บ่เป็นหยัง
มีวิธีถวายซะก่อนว่าซั่นเพิ่นว่า
บ่
แต่ก็รอเบิ่งสร้างเพิ่นกำลังปู เฮ็ดฟ้ามันแล้วบ่ได้ตั้งประตู
แต่ว่าระบบไฟเดินเรียบร้อยเบิดแล้ว
แล้ว
แต่ว่าระบบเลขเด้บัดนี้อาจารย์
ระบบเลขก็เดินมาเรื่อยๆ
ระบบเลขนี่เปลี่ยนไดหลังจากที่ปล่อยชุดเต็มมาแล้วเนาะ
รถเต็มก็ปล่อยมาแล้วมันบ่
ครับผมแล้วก็มาปล่อยชุดตัดมาแล้ว แต่ว่ามือนั้นยังบ่เน้น
ยังบ่มี
บาดนี้ระบบเลขนี่มีชุดเน้นไปอาจารย์
ระบบเลขก็มีส่วนเน้นแล้ว เน้นแล้วแต่ว่า
ใช่น่ะ ไอเอกสารกำกับเฮาอยู่ไส
ตัวเลข
เอกสารกำกับยาเฮาอยู่ไสอยู่นี่บ่
อยู่ใส่บ่กระดาษที่เขียนไว้
นี่นะเดี๋ยว บัดนี้เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังสักก่อนบัดนี้ <coughs> โอ้ยจอมปลวกบ่ทันดอกมื้อนี้ค่ำคือสิทายทันอยู่คือจังไดก็บ่จะ
เอาตัว มาสี่เบิ่งดู ที่ถึกตัวบ่
เดี๋ยวแป๊บนึงครับอาจารย์
แต่ว่าเลขกะ เพิ่นว่ากะ ที่เขาอยู่ดอกเลขก็คิดว่านี่อยู่
มันคันชุดใหญ่นี่ชุดเต็มนี่ผมคิดว่าสิเข้าบนล่างผมมั่นใจเด้ แต่ว่าผมบ่มั่นใจว่าชุดเน้นสิเข้าบ่เข้าอันนี้ก็ยังบ่ได้เสี่ยงเบิ่งนะ
มันสิเข้าสุดเน้นนี่แล้วอย่าเรียก
แม่นบ่ที่เข้าชุดเน้นนี่ ปัดโธ
มันยังอยู่อย่างละ2-3หางนี่สองหางนี่ข้างล่างก็3หาง
ครับผม
มี30 36 38ทั้งเทิงนี่ก็ มี37
ครับ
537
ครับ
แต่ว่าเลข37นี่มั่นใจเลยเลขข้างบนนี่37
37ทั้งบนนี่มั่นใจเลย
มั่นใจ37หรือว่า537เนี่ย
ใส่ละสีแดงว่ามีบ่เอาสีแดงมาวงกลมตัวเน้นในเปียง
มั่นใจดอกพอมันเรียนให้ตอนนั้นนะ
เนาะ
ก็เลยว่าคือเรามั่นใจ ส่วนทั้งล่างนี่
เดี๋ยวเด้อไอ้ผมขออนุญาตจักบาทได้เด้ออาจารย์ให้เว้าเนี่ย บัดนี้ขออนุญาตแทรกกลางอาจารย์จักบาทได้เด้อพ่อพี่น้องที่โอนจตุปัจจัยมาซอย สร้างเกศพญานาค กับอาจารย์ ตรงนี้นี่ขอรบกวนส่งรายชื่อให้ผมเนี่ยเด้อคันผู้ใดอยากให้อ่าน ส่งรายชื่อมาทั้งแอดมินเนี่ย โอนไปบัญชีอาจารย์แล้วก็ตามนะครับ ผู้โอนไปแล้วก็บ่เป็นหยังก็คือความหมาย โทรมาบอกรายชื่อเนี่ย เฮาสิได้อนุโมทนาร่วมกันเมื่อเฮา ถวายหรือว่า เฮาเฮ็ดแล้วจังซี่เฮาถวายเฮาก็สิได้เอารายชื่ออนุโมทนานำกัน ผู้ใดยังบ่ได้ โทรมาแจ้งรายชื่อรบกวนโทรมาแจ้งรายชื่อเด้อครับ ทุกผู้ทุกคนล่ะผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านน่ะเพราะว่าสิเป็นในส่วนเกียรติพญานาคหรือ ร่วมบุญร่วมกุศลมาในส่วนไหนก็แล้วแต่ คันผู้ใดอยากแจ้งรายชื่อก็โทรมาทั้งช่องเลยเด้อครับเด้อ แต่ว่าโอนไปทั้งพระอาจารย์เพิ่นผู้ละแต่ว่าแจ้งรายชื่อทั้งผม เพราะว่าผมก็จะได้เป็นตัวแทน ถวายเด้เนาะเป็นตัวแทนผู้บ่ได้มานะ
เป็นตัวแทนถวาย เป็นปากเป็นเสียงให้เพิ่นเบิ่งให้ญาติโยมเบิ่งแหล้วเพิ่นอยู่ไกลเพิ่นบ่ได้มาเห็นมันนี่นำเนาะ
ครับผมครับผม
เฮาก็ถ่ายทำให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นก็สิได้ดีใจว่าแม่นที่ดีตัวเพิ่นอาจารย์
ครับ ครับ
ผมเพิ่นขาดเพิ่นแค้นเพิ่นอึดอยากอิหยังของน้ำอิหยังบ่มีกุฏิบ่มีเพิ่นก็เลยเฮ็ดให้เห็นให้เบิ่ง
ครับ
ญาติโยมก็สิดีใจ
ครับ ส่วนกุฏินี่เหลือจักหลังอาจารย์ทีเดียว
กุฏินี่ที่ยังอยู่ประมาณ แต่มันมีเงินนะ
ครับ
สามหลัง
สามหลัง
อีกสามหลัง
อยากได้อีกสามหลัง คันแม่นมีเงินงวดนี้เน้นตัวให้มันถือได้อาจารย์คันเน้นตัวถือนี่อย่าว่าแต่สามหลังเฮ็ดเลี้ยงไว้หลายก็รีสอร์ทอยู่นี่
อันนี้ ห้องน้ำนี่ได้อีกจักห้องพ่อ
โอ้ห้องน้ำได้อีกจักห้องพ่อรถ
ห้องอันอาตมานี่ห้องหนึงยังบ่มีเงินอยู่นี่ บัดนี้เสียให้เนียนอีกห้องหนึง
โอ้สิเฮ็ดให้เน้นห้องนึงของอาจารย์ยังบ่มี
รวม
แต่ว่าเฮ็ดให้ทั้งหลวงพี่พุ่นเฮ็ดแล้ว
เฮ็ดแล้ว
โอ้เดี๋ยวของอาจารย์
ยังของอาจารย์
อาจารย์ก็เลยเรียกเอากุฏิก่อนซะบ่
ไปเลยเรียกกุฏิก่อน
โอ้ครับผมเอา
ยังเรียกกุฏินะ
ครับ
แต่ว่าก็จักสิได้ใส่ดอกว่าปัจจัยก็ได้ก็รอญาติโยมเพิ่นเก่าล่ะ
เอา เอามันค่อยเปลี่ยนค่อยไปนี่เพิ่นก็
เที่ยเพิ่น เที่ยเพิ่นนั่นใจดีเนาะเที่ยมันมีโชคมีหมานเพิ่นก็สิซอยต่อไปคือว่าล่ะคิดว่านะ
ครับ ครับผม วันนี้แล้วเพิ่นถือเรียกน้ำอาจารย์นี่เพิ่นก็ พากันมาเฮ็ดซอยกันตอนแรกเพิ่นมาเองพู้นแล้วลังเทีย
ไม่เอง
ผู้บ่ถือเรียกก็โอนมาเซี่ยวซะ ดีใจอยากให้อาจารย์แล้ว
แต่ว่า แต่รอคอยอยู่นั่นล่ะรอคอยญาติโยมเพิ่นอยู่
ครับ
ผู้เพิ่นเห็นก็มีผู้เพิ่นเห็นแล้วก็มีเพิ่นก็ทยอย
ครับผม
ถวายมาอยู่เรื่อยอยู่ดอก
ครับผม
เที่ยหนึ่งเที่ยสองเที่ยสามอยู่บางคนบาง
ครับผม
ญาติโยมเพิ่นก็ได้ บางคนก็บ่ได้เห็น
แต่ ครับผมแต่ที่สำคัญเด้ออย่าลืมโทรมาเบอร์ผมมาแจ้งรายชื่อไว้แน่ผมก็สิได้เอารายชื่อผู้ที่บ่ได้มานี่หรือผู้ใดมาก็อย่าผู้บ่ได้มาก็ตามก็สิได้เอามาอนุโมทนานำกันผมสิเป็นตัวแทนถวายเพิ่นให้ บัดนี้
เอาไว้
ตัวเน้นเด้บัดนี้อาจารย์
ตัวเน้นเตี้ย เน้นตัวนี้แหล้วนี่เลขทั้งๆนี่
ครับผม
537นี่
537นี่เนาะ
เออ
เฮาสิเว้าจะเลี้ยงบนใน FC เพิ่นสิอุกอัง โอ้ยนั่นเว้าเลี้ยงเลขเด้เพิ่นสิว่า ถ้าโดนในจนแบดเบิดเพิ่นสิว่าเนาะอาจารย์ เอา
แต่
5ล่างนี่เด้บัดนี้อาจารย์
เลขล่างเขาสองคู่นี่ละ
36กับ38นี่
เออ
ห่วย
เอาไว้มันนั่น นี่ได้แม่นบ่เทียมันมา6เทียมมา8จังซี่นะ
ครับผม
แต่ว่ามันก็เด่นคือกันล่ะ
แม่นแล้วบัดนี้เนาะอาจารย์เนาะงวดนี้เด้อให้
มันเลขเด่น
FC ได้โชคได้ชัยใหญ่ๆนำเด้อเพิ่นสิได้มาซอยเฮ็ดซอยสร้าง
แต่ส่วน30ผู้มัก0 9 30สา
เนี่ย
เรียกว่า04นะผู้มักนะ
ให้วงอีกแล้วบัดนี้มันกำลังสิทุกครบทุกตัวเลยนี่กันวงหลายปานนั้น
บ่ วง บ่วง บ่วงอ่ะเทียบมีผู้มัก0มาขึ้นว่าสิมี0ก็มี30กับ40
บ่ โอ้ ครับผมเอาก็บ่เป็นหยังเนาะ
แต่ว่าก็วงไว้ซะแล้วละ
ครับผม บัดนี้ก็สิสรุปสู่ฟังได้บัดเนาะอาจารย์เนาะ
สรุปสู่ญาติโยมฟัง
ครับ
บางคนเชื่อเพิ่นก็บ่รู้จักนั่นสินะ
ครับผม
ว่านี่เบิ่งเงิน YouTube บ่เป็นนะ
ครับผม
โอ้ยแม่เฮ็ดบ่เป็นว่าซั่น
ครับ
โทรมาถามเลขถามเบอร์นะก็เลยเว้าให้เพิ่นฟังไป
ครับ ครับ
แต่ว่าเลขนี่มักตัวนี้เลข มักตัว38เนี่ย เพิ่นมัก
ขึ้นมัก38ฝันบ่อาจารย์ฝันบ่คือจังได
ก็
ฝันบ่คือจังไดอาจารย์
ฝันก็คือว่าฝันมันคือว่าเป็นมั่นใจนะคือว่าเป็นมั่นใจตัวนี้นะ
โอ้ขึ้นมากขึ้นมาก
ขึ้นมัก
ครับผม เอากันขึ้นมากกัน
แต่ว่าเพิ่นเลขนี่เน้นมาแล้วทั้งสามคู่นี่ล่ะเน้นมาแล้วคือเป็นตัวเน้นเพิ่นแล้ว
ครับผม ครับ
แต่ว่าส่วนที่มักส่วนตัวนะ เนี่ย
เอาอันนี้ผมที่ขออนุญาตถวายเงินเจ็ดนาคส่งกันเด้ออาจารย์เด้อ แต่ว่าเงินนี่ก็คือโอนผ่านบัญชีอาจารย์แต่ว่าผมก็ ผมมอบแทน FC นะผมเป็นผู้มอบแทน FC ซึ่งอาจารย์เพิ่นก็ไปเบิกมาแล้วล่ะเตรียมที่ให้สร้างเบิกงวดแรก เนาะแต่ว่าบัดนี้ผมสิขออนุญาตมอบแทน FC นะเนาะ บัดนี้ก็ บัดนี้อนุโมทนานำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอันนี้เด้อนี่เด้อเงินก็ได้พันธิว่าพากันเว้าเรียนบ่พันธิว่านี่ครับ
เนาะ
นี่ครับ
สาธุ ให้พี่น้อง FC ญาติโยม เพิ่นได้กินได้ทานมากก็เพิ่นได้สอนได้เปลี่ยนต่อไปเนาะ
ครับผม
ส่วนที่เหลือที่ยังก็รอๆไปอีกแม่นบ่
ครับเกตนาคเกตนาคอันนี้ก็ได้
เพิ่นสิสร้างเจ็ดนาคก่อน
ส่ วนกุฏิกุฏ
ก็พอได้ ให้ได้ว่าได้เฮ็ดได้เห็นแหน่เพราะว่าได้ทำบุญทำทานไปแล้วจังซี่นะ
ครับ
ให้เฮ็ดให้เพิ่นเห็นเพิ่นเบิ่ง
ครับผม
แต่ว่าส่วนเงินเฮาก็ปัจจัยก็ถือว่าบ่ทันได้พอดอก
ครับ
เพอมันก็ใหญ่เติบอยู่แม่นบ่
โอ้ยนาคตั้งสอง
พอเฮ็ดไป
รูปนะตั้งสององค์
มื้อละนิดละน้อยไป
สองตนเขาเรียกตน
สองตนบ่เอิ้นเป็นตนบ่นาคบ่
ผู้เพิ่นมีเงินมีทองปัจจัยเพิ่นก็สิคอยทยอยมาเรื่อยแหละแหมญาติโยมมันก็ได้แม่นบ่
ครับผม ครับผม
ช่วยกันสร้างช่วยกันแปลงเอาบุญเอากุศลนำกัน
ครับผม
ส่วนกุฏิกับห้องน้ำก็ถือว่ายังอยู่เด้อครับเด้อ
ครับ
เป็นสองจังหวะสองต่ออยู่
ค่อยเฮ็ดไปอาจารย์
ก็เฮ็ดไป
ส่วนสิออกพรรษานี่ผมคิดว่าสิแล้วอยู่คันเลขถูกดิ
ครับ
มีวงเล็บความคันเลขถูก
อันถือกว่านี่บ่เหลือหรอกเนาะบ่
โอ้ยบ่เหลือคันงวดนี่ถูก
ญาติโยม มีแต่ผู้อยากมาเด้
ครับ
แต่ว่ามันบ่มีเงินแล้วก็คือว่าเรียกบ่ถือเบิดหลายซั่น
ที่จริงแล้ว มันเปลี่ยนสี่เลขอาจารย์เขาทั้งบนทั้งล่างมาหลายงวดก็จริงอยู่แต่ว่ามันเลขหลายตัว
มันหลายตัว
มันเลขหลายตัวมันชุดเต็มมันหลายตัว ผมก็มั่นใจว่าเลขอาจารย์ที่เขาชุดเต็มเขาบนล่างมันก็เขาอีหลีเขาต่อกันมาหลายงวดงวดที่3แล้วต่อไปนี่เป็นงวดที่16นี่มันเนาะ
17
17บ่บัดนี้
ขี้เกียจ
โอ้งวดต่อไปเป็นงวดที่ 17 มากลับมาเบิ่งกันว่ามันที่เขาอีกว่าแต่ว่าผมมั่นใจว่าเขาอีกงวดนี้แต่ว่าชุดเน้นของอาจารย์นี่ก็เดี๋ยวสิเอาไปเสี่ยงมาแรงว่าสิเขาบ่เขาเนาะอาจารย์เนาะ
งวดที่จะออกที่ 17
มันสิเข้าสุดเน้นนะงวดเนี่ย
ไม่สิเอาไปเมียนเล่าซะบ่นี่ฮะ
เห็นบ่
เนาะ
มันสิเข้าสุดเน้นงวดเนี่ยเรียกมา
เขาชุดเน้นบ่ เป็นหยังคือมั่นใจปานนั้นอาจารย์
มันใจว่านี่เข้าสุดเน้นเนาะ ว่างั้นมันบ่เข้าสุดเน้นเนี่ย
เอาเดี๋ยวผมซองลงให้ FC เบิ่งสักก่อนชุดเน้นก็ได้บาดนี้ อันนี้คือชุดเน้นอาจารย์เด้อครับ อันนี้คือชุดเน้นอาจารย์อันนี้ บัดนี้สิสรุปสู่ฟังเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ชุดเน้น พระธุดงค์012งวดวันที่16สิงหาคม2565หลังจากที่ผมมาตามเพิ่นก็ให้ตัวเลขไปแล้วแต่ว่ายังบ่มีตัวเน้นสำหรับคลิปนี้มีตัวเน้นแล้วนะครับชุดบน อาจารย์เพิ่นให้573ตัวเน้นนะครับให้เอ้าหางเดียวจะเห็นดิตัวนี้ หางเดียวเลยบ่อาจารย์
ทางเดียว
หางเดียวโคโลเนาะ เน้นไปที่73ตัวรองคือ58กับ74กับ71ส่วนล่าง ให้มากอะ30 36 38แล้วก็40ตัวกัน40องค์วัดบางนึงออกตัวกันนี่อย่าลืมเด้อ
14เนาะ
โอ้ย14ตัวเดียวออกจ้อยเนาะ แต่ว่าตัวเน้นไปที่36กับ38แต่ว่าบัดออกสิออกตัวกันบ่จัก เนาะอาจารย์
โอ้บ่กันตัวนี้
ฮะ
ตัวนี้สิออกตัวตรงเลย
เจียวนี่ออกตรงเลย
มันเป็นซั่นนะ
ว่ามันขึงเพียก
เพราะว่าก็สิฮู้จักนี่ติ
ครับ
มันนั่งเขียนเลขตัวนี้มาอธิษฐานมันตากระตุกติ๊บๆๆข้างซ้ายนะว่าเลขกูเข้าแล้วเด้อ
โอ้ยมันบ่แม่นดอกอาจารย์
แม่นตัว
ตากระตุกนี่เขาเจ้าว่าเส้นประสาทมันกระตุกซื่อ
กระตุกข้าง มันเคยเป็นนะ
ผมแฮงกระตุกเมื่อเช้านี่ก็ตื่นขึ้นมาก็กระตุกโลด
ว่า มันไม่ได้บอกกันนะ
<laughs> ไป กระตุกฟังไหนอาจารย์
ข้างซ้าย
ฟังซ้าย ซ้ายได้หัวขวาได้ให้อีดีบ่
แม่น
<laughs> นะก็ลองพินิจพิจารณาเบิ่งเด้อพ่อพี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดกะผ่าน อาจารย์เพิ่นก็ให้เป็นแนวทางถือผิดเป็นเรื่องธรรมดาชีวิตยังไม่สิ้นกองฉลากยังบ่หมุนเนาะไอ้กองฉลากยังบ่เศร้าหมุนเนาะสู่ต่อไปผู้บอกก็บอกต่อไปเรื่อยๆ
มันจะบ่ยอมแพ้บ่
<laughs> ครับว่าแต่บ่ยอมแพ้ ห้ามยอมแพ้ เอา
เอาจังได๋ก็ มีโชคมีหมานกันเด้อญาติโยมเอ้ย FC ก็ได้ งวดนี้คือว่าแม่นล่ะแม่นทั้งเฮาแล้ว
ครับผม
งวดงานมันนั่นสวยคังเนาะ
ครับผม
งวดนี้บ่สวยแท้ต่ำตึงรวด
ครับผม
คิดว่านะแม่นแท้ล่ะ
<coughs> ครับ
ก็จะได้มาเฮ็ดมาสั่งนำกันต่อไปเนาะบ่
ครับ
ผู้มีเงินมีทองผู้เพิ่นมีโชคมีหมานมีโชคมีลาภนำกัน มันก็สิได้มาเฮ็ดมาสั่งต่อไป
ครับผม
สร้างกุฏิสร้างกุฏิสร้างห้องน้ำไปแล้วก็สิสร้างปู่พญานาคไป
ครับผม
ส่วนพระองค์ประธานเพิ่นก็เบิ่งแล้วไปแทกไปวัดเบิ่งก็แต่ว่าค่าแรงมันหลายเว้ย
ฮะ
สร้างค่าสร้างมันหลายเว้ย
โอ้มันแพงน้ำค่าสร้าง
160,000พุ่นน่ะ
บู
เขามาส่งเลย160,000ว่าซั่น
160,000น่ะพระประธานในที่อยู่ปูมุจลินนี่
แม่น
ปูมุจลินองค์จำลองเพิ่นน่ะ
จังว่าที่ใดก็สิได้เงิน160,000พุ่นเนี่ย
เอาที่อีกจัก4-5 ปีซะปู
<laughs>
อีก4-5 ปีค่อยมีองค์จำลองว่าจะเฮ็ดพญานาคแล้วเอาส่งก่อน้
สรางมาก็4 ปี 5 ปีแล้วเว้ย
ว่าจะเฮ็ดเกียรติพญานาคแล้ว
ตัวสิฮอด4-5 ปีมันสิบ่ เป็นไรไหมก่อนบ่ สร้างไว้ก็ได้
แล้ววันนี้ เอา FC ผู้มีจิตศรัทธาเดี๋ยวเพิ่นสิมีผู้มาโมทนานำอยู่ ผมรู้สึกดีอยู่นี่ผมรู้สึกดีๆรู้สึกว่า ผู้มุจลินสิเฮ็ดแล้วอยู่บ่เกินออกพรรษาดอกผมว่า
ที่มีสะ
สิแล้วอยู่ผมมีความรู้สึกจังซั่น
อ๋อเนาะ ก็คาดว่าเนาะคาดว่าเนาะบ่
ครับ แต่ว่าบัดนี้ เจ้าภาพใหญ่เฮาทั้งฟังกุฏินี่เพิ่นชื่อวางไดก่อ
เนี่ย แม่ยังก็ จินดาบ่จินตนา
คุณแม่จินตนา เนาะเพิ่นอยู่ไสอาจารย์
อยู่ปทุม
โอ้คุณแม่จินตนาจากปทุมธานี เป็นเจ้าภาพ ทำกุฏิให้ พระอาจารย์เนาะ เมื่อนี้เพิ่นก็ซอยมาอีกแล้วเมื่อนี้ก็ได้
ลอยมา
เที่ยวก้อนเพิ่นก็ค่ามัดจำเพิ่นก็ซอยมาแม่นผู้เดียวกันบ่ครับ
ผู้เดียวกันล่ะ
โอ้ผู้เดียวกันโอ้กันอนุโมทนาสาธุนำเด้อแม่เด้อเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ลูกหลานอ่านชื่อให้แล้วเด้อ บัดนี้ก็เฮ็ดจังไดบัดนี้ FC ก็เตรียมน้ำเตรียมในเด้อบัดนี้อาจารย์เพิ่นสิให้ศีลให้พรเตรียมน้ำเตรียมในมาหยาดใส่ละน้ำขวดเตรียมน่ะเอามาหยาด
พุ่น พุ่นเอิ้นเพิ่นพุ่น
มาหยาดให้เจ้ากรรมนายเวรมาหยาดให้ญาติพี่น้องผู้ที่ล่วงลับล่วงหายตายจากของเพิ่นสุขูสุคนละผู้มีจิตศรัทธา
ให้พ่อญาติโยมเนี่ยผู้คนให้เงินให้ทอง ไปจะจูปัจจัยมา
ฮะ
อาจารย์ลงไปมันบ่เห็นเลข
ผู้มีจิตศรัทธาสุขูสุคนก็ได้เอา หยาดพูดเลยครับหยาด ไปหยาดเลยหยาดนั่งหยาดอยู่พุ่นเลยเพิ่นให้พรอยู่นี่เขาก็ FC เตรียมน้ำเตรียมในเด้อครับเขาเจ้าเอิ้นว่ากวดน้ำออนไลน์ให้ทานออนไลน์แล้วก็ให้บุญออนไลน์
มา
ก็ให้พรออนไลน์พร้อม
ให้คน
เตรียมตัวรับพรเด้อหยาดน้ำอุทิศหมายท่านให้เจ้ากรรมนายเวร
มาใกล้มาใกล้ไม่ได้ยิน
ยับเข้ามาพี่เด้ออาจารย์เอ้ย
ให้พ่นเนี่ย
เดี๋ยวให้เพิ่นเตรียมไปเนาะ
เพิ่นหยาดน้ำ รับพรให้ญาติโยมก่อนผู้คนอยู่ไกลเนาะ
ครับ อ่ะ
อลพรเด้อ ยะถาวลิวหาปุราปาริปุเรนติสัพพรังยวเมวะอิโตทินังเปตานะอุปกปติจิตังปฏิตังโตมังขิปเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนโตสังฆปา
นังอุปกปติยังปฏิตังตุหิวะเมวะ
จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส
โตปนะโสยะถามณิโชติระโสยะ
ยะถา
สัพพิติโย
วิวัจันตุสัพพะโรโคเวนัสตุมาเต
สัพพะ สัต เท
ภวัตวันตรายโยสุขีทีกา
ภ คายุโก
ภวะอภิวาทนาสิเรสเนจังวุธาปจายโน
ปัจจาย โนจัต
จัตตา
ตาโลธรร
ธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
อายุ
ภา
อา
รังอายัญจะโคทากินาตินังสังฆมิสุปฏิ
ปฏิติตังทีคารตังอิตายสถานะโส
ทีคารตังอิตายาสัทธานาโสโอปกปติโสยติธัมโมจะอายังนิทัสสิโตเปตานะบูชาจา
ยติธรรมโมจายัน อิโตเปตานะปูชาจกตาอุรา
ปุราราภารัญจะภิกขุนามโนกตินังโตเมหิปุญญังปัสสุตังอนาปกัน
โกนามะ อตินังตุเมหิปุญญังปัสสุตังอนาปกันติ สาธุเด้อ
สาธุเอา เดี๋ยวตัวบรรยากาศ มารับเอาซาส่วนบุญส่วนกุศลบ่ว่าสิ ญาติพี่น้องผู้ ล่วงหายตายจากของผู้มีจิต